สวัสดีครับ พบกับรายการอย่าท้านะ อี พี ที่ สิบสอง
อ่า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 
อะไร
โอ้ยมันจะร้องยังไงวะเนี่ย
ขอขอเริ่มใหม่ขอเริ่มใหม่
โอ้โหเพี้ยนเลย เย้
อ่ะ ขออีกรอบขออีกรอบ
อะไรวะ
เพลงอะไรวะไม่รู้
อย่ามานะ
รายการนี้คือรายการที่สุ่มจับคนในออฟฟิศเข้ามาร่วมการแข่งขันชิงรางวัลและกระชับความสัมพันธ์อันดีงามดีงามให้แก่คนในออฟฟิศ โดยรายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อสร้างความบันเทิงและความสนุกสนานให้แก่ผู้ชมทุกท่าน ขออภัยหากมีคำหรือพฤติกรรมที่ไม่สุภาพสู้ๆนะคะทุกคน
สวัสดีครับ พบกับรายการอย่าท้านะ อี พี ที่ สิบสอง
อืม
ก่อนอื่นเลยขอถามทุกคนก่อนว่า
โอเค
ได้
ในวัยเด็กวัยมัธยมเนี่ยชอบฟังเพลงแนวไหนกัน และวงไหนคือวงโปรด
โอเค
อ่าเริ่มจากพี่หม่อมก่อนเลยแล้วกัน
ของเราต้องเป็น ดี ทู บี เท่านั้น
อุ๊ย
ดี ทู บี
อุ้ยเกิดไม่ทันนะน่ะ
โอ้ย
อันนั้นตั้งแต่เริ่มเกิดเลยปะเนี่ย
โอ้ยเกิดปุ๊บ
ออกมาไม่กี่ปีอะ
ได้ฟังเลยซ่าสั่นๆอยู่ในหู
แทนก็ชอบฟังแนวล็อกแต่ก็แน่นอนยุคนั้นก็ต้องล็อกล็อกก็ต้อง
เออ
โปงลาง
ไม่ใช่โห
ของนี่หน้าห้างเลยค่ะ
ลุลา
รู้ลา
เฮ้ย
เราเล่นเราเล่น
ตุ๊กตาหน้ารถ
ชอบชอบค็อกเทลครับ
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
หมายถึง
ค็อกเทล
ของกินอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ขี้เมาแต่ถ้ามีก็ดี
ขอขอโทษ
ถัดมา
อ่ะ
เม้งเลย
แนวอะไรอ่ะแบบชอบแบบกามิกาเซ่อะค่ะแบบ
อุ้ย
อ๋อ
เต้นๆน่ารักน่ารักหวาน
นี่ใส
Seven Days
หวาน
ๆ
เปล่า
เอออย่างงั้น
เออ โอ
เฮ้ย
K-OTIC แบ้บชอบมาก
ย อ่ะแล้วเบสอ่ะแล้วเบสอ่ะ
สำ สำหรับเบสเองก็ Tattoo Colour แล้วกันช่วง
อ่
อ๋อ
นั้นกำลังดังวง
า
เออเออ
ดนตรีมัธยม
เออ
เออเออใช่ใช่
แข่งกัน Tattoo ทั้งนั้น Tattoo ทั้งนั้น
เนอ
เธอรู้แล้ว
อ่าใช่ใช่ฮอตเวฟก็ต้องแบบมีเพลงแทท
อ่า
นิดนึง
ทู
ที่ถามมาเนี่ยเพราะว่าวันนี้เราจะมาเล่นเกมใบ้เพลงกัน
อ่
อื
ซึ่ง
า
ม
เพลงที่ตามมาใช้เนี่ยเป็นเพลงยุค สองพัน หรือว่ายุคที่พวกเราทุกคนเนี่ยอยู่ในวัยมัธยมนั่นเอง
โอ้ย
อืมฮอต
อ่าทีเนี้ยก่อนที่เราจะมาเริ่มเล่นเกมกันเราไปฟังกติกากันก่อนเลยครับ
ไปเลย
กติกาในการแข่งขัน หนึ่ง ผู้เข้าแข่งขันจะต้องใบ้เพลงในเมโลดี้ที่ทีมงานได้กำหนดมาให้ สอง เพลงที่เราจะนำมาใช้ในการแข่งขันจะเป็นเพลงไทยยุค สองพัน เป็นต้นไป สาม ผู้เข้าแข่งขันจะผลัดกันใบ้เพลง แต่ละคนจะต้องสุ่มเมโลดี้ในการใบ้เพลง โดยมีเวลาให้ทีมละ สาม นาที ผลัดกันใบ้คนละ หนึ่ง นาที สามสิบ วินาที สี่ ใครที่ตอบชื่อเพลงหรือร้องเพลงตามโจทย์ได้ถูกต้องรับไปเลย หนึ่ง คะแนน ห้า ทีมไหนที่ทำคะแนนได้มากที่สุดจะเป็นผู้ชนะ ส่วนทีมไหนแพ้จะต้องจับฉลากเลือกเพลงเพื่อนำไปร้องจีบเพื่อนร่วมงาน หก กติกาเซอร์ไพรส์เฉพาะคนที่ทาย หากตอบผิดหรือขอข้ามระหว่างการเล่นจะโดนทีมงานเจาะลูกโป่งแป้งใส่หัว
และตอนนี้ทุกคนก็เข้าใจกติกากันเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่า ครับ
ครับ
ทีเนี้ยเราก็มาเริ่มแบ่งทีมกันเลยดีกว่า
โอเค
โอเค
โดยวิธีการแบ่งทีมก็คือโอ้นะออก
โอเค
โอเคโอเค
โอเคมา
โอ้กูก็ลุ้นอยู่ตั้งนาน
นึกว่านึกว่าจะอะไร
ง่ายมาก
มา
ง่ายมากๆมาโอ้น้อยออกอ่
โอน้อยออก อ้าว
อ่า
าได้เล ย
อ่า
อ่าแบ่งชัดเจนอ่ะ
และตอนนี้เราก็ได้แบ่งทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยทีมผมมีพี่หม่อมแล้วก็ผมเองเบสนะครับส่วนอีกทีมหนึ่งก็จะเป็นเม้งและน้องแทนอยู่คู่กัน
อื ม
ทีนี้หลังจากนี้เราก็จะมาเป่ายิงฉุบตัดสินกันว่าใครจะได้เลือกก่อนว่าจะเริ่ม หรือว่าจะให้อีกทีมหนึ่งเริ่มก่อน
โอเค
อ่าเชิญ
เบส
อะยังไงชุบชุบชุบหรือชุบเลย
เลย
ชุบเลยชุบเลยชุบเดียวเลย
มา
เป่ายิงชุบ
เออ
อ่าเริ่มก่อนเลย
อ่ะโอ้โห
ได้ดิ
ได้ไม่เชื่อเหอะเราไม่เลอะ
จริงเราไม่เลอะ
ดูก่อนแล้วกันว่าเกมเป็นยังไงเนาะ
ได้
โอเคครับ
ทีนี้ถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ไปเล่นกันเลย โอเค ก่อนอื่นเลยเรามาเลือกกันก่อนว่าใครจะเป็นคนเริ่มทายเริ่มตอบก่อน
ยังไงใคร
พี่ไทย
อ่ะงั้นแทนใบโอเค
โอเคแทนใบถ้างั้นเรามาเลือกเมโลดี้ที่จะใช้ในการใบ้เพลงกันก่อนเลย
อ่า
อ่ะ
เดี๋ยวอย่าดู
เดินเข้ามือ
เออนั่นแหละ เออนั่นแหละ
อ่า
อ่า
เอาเรื่องอยู่นะ
โอเค เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว งั้นเราไปเริ่มเกมกันเลย สอง
ตื่นเต้นอะ
หนึ่งปึ้ง
มา
หันไปดูได้ปะ
ไม่ยาก
อ่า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 
ใช่เหรอแทน
เอ้ยเดี๋ยวสิอย่ากวนดิ
อะไรวะเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
ข้าว
โอ้โห
อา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 
ไม่เอานะเกรงใจไม่ได้เกรงใจ
เออ
ไม่ดู
อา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 
โอ้โห
อาอา
อีก
อา
อะไรวะอีกไกลแค่ไหนจนกว่าจะใกล้บอก
เออ
เฮ้ย
โอ้
อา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 
เฮ้ยมึงใจเย็นดิเอาไป
อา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 
อะไร
เฮ้ยมันจะร้องยังไงวะเนี่ยอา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 
ยิ่งรัวยิ่งงง
ชอบ
เอาข้ามอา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 
มาถึง
ทำไมถึงยาว
เออเพลงอะไรเพลงอะไร
ชิวๆได้ไหมทำไมดวงใจ
เพลงอะไร
ไม่รู้เขาตอบได้เขาร้องได้ก็ได้
อ่าโอเคอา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 
ไอเนี่ย
สี่สาม
กูร้องไม่ได้
สลับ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 เร็วเร็วเวลาเดิน
แล้วเฮ้ยกูลืม
ได้
กูลืมเนื้อกูลืมเนื้อเฮ้ย
เลย
เฮ้ยแล้วข้าม
ไง
ต้องได้
อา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 เย้
ขออีกรอบขออีกรอบ
อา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 
ก็ผิดอยู่แล้ว
อาอา อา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 
ค่าน้ำนมค่าน้ำนม
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
อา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 
อะไรวะ
อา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 
ปะบุญจิ้น เพลงอะไรข้าม
อาอุ้ยใช่ปะวะ
ว่าจะไม่เลอะแล้ว
อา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 
สอง
นี่ เยอะ ยังเราไม่ได้
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคู่แรก งั้นเราไปสรุปคะแนนกันเลย โอเคพี่หม่อมตาเราแล้วเนาะใครจะเป็นคนใบ้ก่อน
โอเค ที่เราคุยกันเมื่อกี้เนาะ
ครับ
ก็เบสจะเป็นคนใบ้ให้เราก่อน
เดี๋ยวผมใบ้ก่อน
ย่า
พี่เป็นคนตอบนะ
อ่ะ
งั้นมาเลย
ขอดวงดี
จะละอู
เอ้ย
ถ้างั้นเราไปเริ่มเล่นเกมกันเลย ตื่นเต้นเลยไม่อยากแพ้
สองจับเวลา
โอ้โหคนตื่นเต้นนึกไม่ออก
ๆเพลงแรกกูก็สิ้นหวังแล้ว
เออ
อูอู
ใช่เปล่าใช่เปล่า
อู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  นี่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 อูอูอู
ช่วยเก็บ
อู อู
Love I need somebody
อูอู
ยากนะ
อู อู
ความรักหน้าตาประมาณไหนกามิกาเซ่ something ความรักจะใจดี เออ
อ่านดู
ไม่ดูเฉยเลย ฟังแพ้เลยอ่ะ
อูอู
ง่ายกว่าเราอีกอะ
อูอู
แฟนจ๋าแฟนจ๋าพี่เบิร์ด
เฮ้ยทำไมไม่โดนเลยวะ
พี่โก้เนี่ยอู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 โอ้
เออขออีกขออีกขออีก
อูอูอูข้ามข้าม
อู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 
เอ้ยเอ้ย
อ๋อ จีหอย
อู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 
มีคนเมินเธอมีอีกไหมมีอีกไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
อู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 
มันคงเป็นความรัก
อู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 
ได้ตัวเติมแป้ง
อ๋ออ๋อ ขอขอเริ่มใหม่ขอเริ่มใหม่
โอ้โหเพี้ยนเลย กูข้ามเราขอโทษ
เฮ้ย
แล้ว
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับ
อะไรวะ
อะไรวะไม่รู้ พี่ผม
ข้ามข้ามข้าม
เอา
อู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 
อ๋อ อ๋ออะไรคืออะไรคิดคิดไม่ไอ พูดไม่คิดพูดไม่คิด
เฮ้ยได้เยอะ
ก็จบกันมาแล้วนะครับสำหรับคู่ผมและพี่หม่อมทีนี้เราก็ไปดูสรุปคะแนนกันเลย แล้วเราก็ได้ทีมที่ชนะและทีมที่แพ้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนทีมที่ชนะก็คือพวกเราเองและทีมที่แพ้แน่นอนก็คือทีมของน้องแทนและเม้งนะครับ
อ่อนให้หรอก
จริง
เราอ่อนให้
ผมมีของรางวัลมาให้นะครับผม
อะไร
โอ้ย
โอ้โหถ้างี้ก็ตั้งไอ้นี่ไปแล้วไม่อ่อนให้แล้ว
อย่า
อะไรอะ
อะไรอะไรอะไร
นี่คือของรางวัลของผู้ชนะ
อะไรอ่ะ
เอาไปร้องเพลงที่บ้าน
เฮ้ย
ไม่ไม่ได้ใช้อย่างนั้น
มีบทลงโทษให้สำหรับผู้แพ้นะครับผม
ลำไย
บทลงโทษจะเป็นอะไร เดี๋ยวเราไปดูกัน
อ่า
ไม่ดูได้ปะ
ส่วนบทลงโทษของผู้แพ้นะครับเราจะต้องจับสุ่มรายชื่อพนักงานในบริษัทขึ้นมาและจะต้องไปร้องเพลงจีบเขาคนนั้นครับ
กูแพ้ทำไมเนี่ย
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตแฟนตัวเองไว้ก่อนเลย ทำงานทำการ
เพลงที่จะเอาไปร้องเราก็ต้องสุ่มด้วยเช่นกัน
โอ้โห
เริ่มจากจับรายชื่อก่อนเลยแล้วกัน
แทนก่อนไหม
เดี๋ยวเปิดพร้อมกันเดี๋ยวเปิดพร้อมกัน
อ่ามา
เม้ง
มาเปิดเลย
โหยาวจังวะ
โอเค ถูกคนซะด้วย
เอาละสนุกมันละไอคนนั้นน่ะ
ทั้งสองคนก็จับฉลากชื่อคนที่ต้องไปร้องเพลงจีบเรียบร้อยแล้วเนาะโอเคหลังจากเราได้ชื่อกันแล้วนะครับทีนี้เรามาจับเพลงกันต่อเลยดีกว่าว่าจะใช้เพลงอะไรไปร้องจีบ
พี่เม้งจับก่อนเลยตอนเนี้ย
ได้แล้วจ้ะ
โอเคเรื่องนะ
แต่ดูก่อนส่องส่องไว้
ไม่รู้
ร้องได้ไหม
อ่าแจ่มเลย บัวลอยฮะ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรายการอย่าท้านะ อี พี ที่
สิบสองเอ้ยยังไงวะสิบสอง
โอเคสำหรับใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบนะครับอยากจะให้เราทำอะไรใน อี พี ต่อไปสามารถคอมเมนต์บอกพวกเราไว้ได้เลยสำหรับวันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนละกัน
บ๊ายบาย
อยากจะบอกว่ารักฉันรักเธอ อยากจะบอกให้รู้เฮ้ยเพี้ยนอ่ะ
เข้าใจ
ไม่เถียงก่อนชาติพี่น้องหัวใจครับปองทหารอดทน
แดงกับเขียวอะร้องไงวะ
สีอะสี color
สีแดง
ไปไปแล้วเขาไปแล้ว
หนุ่มน้อยหนุ่มน้อย
อ่านออกไหมเนี่ยอ่านออกไหมไปครับข้ามต่อครับ
ใครคิดว่าแน่มาเจอกัน
มีแต่ลิฟต์เที่ยวผมลงครับ
สวยใสๆอุ๊ยชนะใสๆอะค่ะ
อี พี หน้าเจอกัน
ไม่ได้จะ spoil แต่ อี พี หน้าเดี๋ยวรู้กัน